สวัสดีครับ พวกเราศิลปินจากค่าย Jidy Entertainment นะฮะดูยิ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะพูดประเด็นนะครับผมอ๊อฟ ศุภณัฐครับ ฝั่งไหนกันดี
ทางนู้นก่อนไหม
ฝั่งนี้ครับ
โอเคครับ
ไข่มุกกนกวรรณค่ะ
ครับผม
ครับจ๊อบพงศกรครับ
ครับผมชัยนักร้องนำวงอัลไซเมอร์นะครับ
ครับผมไก่มือกลองครับผม
พัดครับนักร้องนำวงนอยซี่ครับ
ครับปอครับมือกลองครับ
ครับวัดเล่นกีตาร์ครับ
หนุ่มเบสนอยซี่ครับ
ครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี่คือศิลปินนะครับผมศิลปินเราค่าย Jidy Entertainment นะครับก็จะเป็นค่ายที่ผลิตผลงานเพลงทุกแนวนะฮะโดยอย่างที่ทุกคนรู้จักอ๊อฟอยู่แล้วก็คือลูกทุ่งนะครับผมแล้วก็จะมีน้องมุกด้วยนะครับซึ่งเป็นทายาทลูกหลานของนักร้องลูกทุ่งมืออาชีพแนวหน้าแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเป็นใครครับแนะนำตัวเลย
ไข่มุกกนกวรรณค่ะเป็นหลานอาสุนารีราชสีมาค่ะ
นี่ไงเพราะนั้นแค่เสียงพูดก็คือเรียกว่าหวานนะครับแล้วก็หยดย้อย แล้วก็เวลาร้องเพลงจะดีแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยในปีหน้านะฮะปีหน้านี้เราจะมีผลงานผลิตออกมากันเยอะมากมายเลยนะครับมีอ๊อฟนี่ก็จะเป็นซิงเกิล แง้มๆมาได้นะครับว่าชื่อ Behind the Scene นะครับเป็นซิงเกิลใหม่นะครับผมแล้วก็ติดตาม เอ็ม วี กันต่อด้วยครับแล้วก็จะมีศิลปินวงนะครับอัปเดตหน่อยครับ
เดี๋ยวให้ทางวงก่อน
ครับ สำหรับผมก็จะเป็น part ร็อกครับผมนะฮะก็ วงอัลไซเมอร์นะครับผมก็จะเป็น ศิลปินที่เปิด part สตริงนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นวงที่มีเพลงชื่อเพลงเปิดเพลงเปิดนะครับ
เปิดเลย open
open เหมือนกันนะครับ
วงฝั่งนู้นอีกวงหนึ่งเราค่อยมาเดี่ยว
ครับผม ส่วนส่วนเราตอนนี้ก็เป็นวงน้องใหม่ครับ แนวเพลงจะเป็น electric rock ครับผมแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นป๊อปร็อกสมัยก่อนด้วยเนื้อหาและก็ด้วยเมโลดี้ของมันนะครับผมแล้วก็ ผลงานเพลงก็ ปีหน้ารับชมรับฟังกันครับผมต่อต่อจากพี่ๆเขาเลยครับผมมีอะไรไหมฮะ
แนวเพลง
ก็เป็นป๊อปร็อกครับ
พูดน้อยครับ
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับสุดท้ายนี่เดี๋ยว
ครับครับพี่โอเคครับ
ยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้าย
ยังครับยังครับเมื่อกี้เรามีลูกทุ่งใช่ไหมเรามีแบร์แล้วแล้วก็ผมเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับแนวเพลงนี้จะออกแนวแบบป๊อปโซล อาร์ แอนด์ บี อะไรประมาณนี้ผมจ๊อบพงศกรนะฮะลืมแนะนำตัวแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยได้ฟังกันแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยอยู่ใน process ที่กำลังทำเพลงอยู่นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามมันปีหน้าฮะ
สุดยอดครับผมแล้วก็สำหรับน้องมุกนะครับเร็วๆนี้ไหม
ต้นปีค่ะ
ต้นปีนะครับแล้วอย่าลืมมา feat ด้วยกัน feat กับพี่ <laughs> นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับหลากหลายแนวมีให้ทุกคนนี่เลือกสรรที่จะฟังกันแน่นอนแล้วก็ผลงานดีคุณภาพครับจากค่าย Jidy Entertainment ครับผม
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ